สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องอีสานพารวย บอกเล่าเว้าข่าว สิพาพี่พาน้องมาส่องโชคส่องลาภจากหลายสำนัก เพื่อเป็นแนวทางให้พ่อพี่น้องได้พิจารณากัน รวมถึงข่าวได้เด็ดข่าวได้ดังที่เป็นกระแสกสิมาเล่าเว้าสู่พี่น้องฟัง ท่านผู้ชมครับมื้อนี้ก็เป็นแนวทางประจำงวด 16 สิงหาคม 63 เช่นเดิมนะครับ ที่กับผมนำมาฝากพี่น้องพิจารณากัน สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นแนวทางหวยดับล่างนะครับของแอดแมงปอปีกบาง ก็คิดว่าพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆท่านท่านผู้ชมหลายๆคนนะครับ ก็สิทราบกันดีสำหรับ หวยดับ แอดแมงปอปีกบางนะครับ ซึ่งเพิ่นก็ให้ไว้มาหลายงวดแล้วครับ ส่วนมากก็ที่เข้าเป็นส่วนใหญ่เลยครับ พลาดหรือว่าหลุดไปบ่กี่งวดนะครับ ซึ่งหวยงวดล่าสุดนะครับแอดแมงปอเพิ่นก็ให้ดับล่างไว้คือ 4 นะครับ 4 นี่บ่มาแท้สำหรับเลขล่าง ผลที่ออกมานะครับ งวดที่ผ่านมา1สิงหาคม 63 เลขล่างก็ออก 92 นะครับ ฉะนั้นแล้วเลขดับนะครับก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ที่ให้เฮานะครับให้ท่านผู้ชมนักเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับนำไปพิจารณาในการเสี่ยงซื้อเลขล่างนะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาล สำหรับงวดนี้นะครับแอดแมงปอปีกบางนะครับเพื่อนให้ดับไว้ล่างประจำงวด 16 สิงหาคม 2563 แอดแมงปอเพิ่นให้7นะครับ7นี่คือเลขดับล่างนะครับ7นี่บ่มาแท้นะครับก็ให้พี่น้องให้ท่านผู้ชม FC นะครับลองเอาไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคสำหรับฉลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวด 16 สิงหาคมนี้เมืองนะครับว่าหวยงวดนี้เลขดับ หรือว่าเลขที่สิบ่มาในเลขล่างนะครับ7ที่แอดแมงปอให้ไว้ จะเป็นจังไดนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางให้พี่น้องนะครับก็ลองใส่วิจารณญาณในการรับชมเมืองนะครับว่า7สิดับจริงบ่นะครับสำหรับแอดแมงปอปีกบาง สุดท้ายนี้แล้วนะครับกับผมก็ขอกำลังใจจากพี่จากน้องจากท่านผู้ชมนะครับซอยเป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานพารวยนะครับซอยกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ เพื่อที่ท่านผู้ชมเองจะไม่ได้พลาดแนวทางดีๆนะครับในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในงวดหน้าหรือว่างวดต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แล้ว สวัสดีครับ